เซนแซบค่ะกินแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนล
มื้อนี้ก็จะน่าจะเป็นมื้อที่
มาพี่ได้ พี่นายเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เนาะ
พี่นาย
เด็กๆ
มาถึงต้อง
ดีแล้ว
ได้
ถามอาการทุกวัน
มาทานอยู่ตรงนี้
พี่นายบอกว่าพี่นาย
ดี
นะก็
พี่ก็
ขึ้นยัง
เดี๋ยวจะพาเด็กๆกลับบ้านนะ
พี่ก็ไม่รู้กับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกเพื่อนดีแล้ว
อ๋อเห็นเมื่อเช้ามาทำงานอยู่แต่ว่าดีขึ้นแล้วแบบ
อืมดีขึ้นแล้ว
เพราะวันนี้เพื่อนไม่ได้ไปวัดความดันอนามัยปิด
เปิด
อืม
วันนี้วันจันทร์เปิดเหมือน
อนามัยบอกแล้ว
เหรอ
เดิม
ว่าเปิดครึ่งวันเมื่อวานนี้
อ๋อเหรอวันนั้นเขาบอกว่าวันจันทร์ปิด
อืม ตอนแรกเขาบอกแบบนั้น แต่เมื่อวานเขาบอกแล้วว่าพรุ่งนี้มาได้นะ
เป็นไงบางกอก
อืมเขาแจ้งใหม่แล้ว
อืม
โอเคอ่ะผมตกผมตกข่าว
ครึ่งวัน
น้อย
ครึ่งวัน
อืม
อ่ะมากินข้าวครับ
นี่อันนี้
ไหนแก้ว ดึง
อันนี้ อันนี้ปิ้งเพลินเนี่ย
หน่อไม้ส้มครับ
ส้มหมูป่า
อ๋อ
ฮะ ส้มหมูป่าเหรอ
ป่าหมดในนี้น่ะเจียวก็ป่า
อืม
โอ้
เอ็นดูอร่อยเลย
แหนมก็ป่า
เมื่อเมื่อวานชิมอยู่
อ่าให้ เอฟ ซี ดูตอนกับตันเอาเข้าปาก
อบในหม้ออบลมร้อน
เพื่อนหายแล้วเมื่อวานนี้เพื่อนยังถางหญ้าอยู่บ้านเลย
อ๋อเหรอ
เออ
อืม
จนไอ้นั่นหัก
มาเด้อข่าวเด้อ
อืม ยังหัก แขน
จอบ
จอบอืม นวดถางหญ้าจน
เป็นข่าวเด้อพี่น้อง
แขนหัก
เอามีลงสองมือแล้ว
ลุงพลมาเด้อ
โอ้มาต่อยกินอันนี้
จำที่เจียวอันนั้นน่ะ
กินตับไก่ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
โอ้กัปตันกินเจียวปลาร้าปลาแดก
เปิด
อืม
แกงหน่อไม้ส้มมานะ
เดี๋ยวเรื่องมหัศจรรย์มากเลยวันนี้
มาช่วงแถวข้างใน
มากินข้าวพี่ไทย
แรงข่าวเด้อ
เย้เจียวเดี๋ยวแซ่บมาต่อย
เราเดินลงไป
มาครับพี่น้อง เอฟ ซี
หืม
ไอเดียใช่ไหมลูก
ผมขอความช่วยเหลือเนี่ยพี่น้อง
เจ็บเนาะ
ว้า
ลุงพามาหาความช่วยเหลืออย่างด่วน
เดี๋ยวผมหันหันกล้องขึ้นเทิงฟ้าอยู่นะ เนื่องจากผมไลฟ์สดมาสิบสี่ชั่วโมงสิบเก้านาที
หือ
อืม
อืม
ผมอยากให้ครบหมื่นไลค์ตอนนี้ขาดอยู่ประมาณเจ็ดร้อยแล้วผมสิลงไลฟ์อะนะเพราะว่าพี่น้องเขามา
อืม อืม
อืม
ถ่ายคลิปอยู่
ขาดอยู่เจ็ดร้อย
ให้ทำคลิปให้ทำคลิปให้ผมเนี่ยว่าผมขอให้พี่น้องมากดไลค์ให้ผมเนี่ยอีกเจ็ดร้อยนี่
อืม อืม
เออ
โอ้ตกใจหมดเลย
จะได้ลงไลฟ์อะนะ
ลุงพันธุ์ละอีกเจ็ดร้อย
เจ็ด
เหลืออีกเจ็ด
นะครับผม
ร้อยไลค์
ร้อยนี่ เจ็ดร้อยไลค์นี่มันจะครบหนึ่งหมื่นไลค์นี่ตอน
โอ้
นอตเราจะไปเอาเครื่องที่ไหนมากดให้
นี้ สิบสี่ชั่วโมง
สิบสี่ชั่วโมง
พี่ไทย
อ่าทำเป็นคลิปแล้วก็ลงในช่องให้แน่นี่
พี่น้อง
ได้สติกเกอร์อีกสามสิบสองเหรียญ
ครับ
น่าจะเป็นเที่ยงเที่ยงครับลุงพันธุ์
เนาะ
ฮอดเที่ยงบอกไม่ก็จะลงได้
<laughs>
เอาฝากพี่น้องมากด
โอ้
อ่ะ
ไลค์หน่อย
เอาฝาก
เอาฝาก
นะพี่น้องเด้อ
พี่น้องด้วยนะครับ
เลยครับอืม
ครับก็
เอา
อ่ะอีกเจ็ดร้อยไลค์
ขอฝากนะครับช่องไทยบ้านนอกเด้อตอนนี้เลยพี่น้อง
ไป ไปกดไลค์ลุงพันธุ์ถึงหมื่นนะครับโอ้โห
มากดไลค์นะครับยังขาดอยู่
เอาลงลงมาแดง
ประมาณหกร้อยห้าสิบครับพี่น้อง
ไลค์อะไรขนาดนั้นนะครับ
มันสิเป็นตำนานบอก
นะครับให้เป็นตำนานไปเลยสิบสี่ชั่วโมงกับสามนาที นะครับถ้าหากว่าได้เห็น
อืมอะไร
จะไลค์แต่จังมงนี่
คลิปนี้ ไล่ตั้งแต่คุณลุงปู่กระเบื้องอยู่พุ่นละ
โอ
ตอนนั้นแหละกูโกไล่
้ตั้งแต่เมื่อ
พูดแล้ว
ตอนนั้นแหละ
คืนเนี่ย
ตำนาน
เนียน
มัน
อ่า
แต่ก็ไลฟ์สด
แปลกๆนะ
มัน
นอนเลย
ตำนาน
ตำนานนี่มันเป็นตำนานจริงๆนะ
ครับ ครับผมก็ฝากทางเอื้อยหน่อยเด้อเอื้อย
โอเคครับ
จ้า
บอกพี่น้องให้เนี่ย
ครับผมต่อ
ยังขาดอยู่นี่
ลุง พันแป๊บนึงผมซูมให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน
ครับ
โอ้โหเก้าพันไลค์
บันทึกประวัติศาสตร์
ครับ
สุดยอดเลย
นะครับ
ขอฝากพี่อยู่ข้างนอกนะเพราะว่าผมอยากลงไลฟ์นะ
อืม
ตอนนี้ยังขาดอยู่หกร้อยกับห้าสิบพี่น้อง
เที่ยงเที่ยงค่อยลง
โอ้ยกสิเฮิงโพดหมู่เฮาดิสั่นหมู่เฮา
พี่น้องนะ
ผมว่าเอาเอาที่ไม่ได้
ถ่ายคลิปถ่ายหยังอยู่
เข้ามากดไลค์
รสชาติ
อ่ะประมาณนี้เด้อพี่น้องเพิ่นกำลังกินข้าว
ให้กับลุงพันธุ์ด้วยนะฮะเอฟ ซีเนาะ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ
ก็จะ
อ๋อลุงพันธุ์ของความช่วยเหลือ
จารึกนะฮะในประวัติศาสตร์นะฮะ
พุ่นลงเห็ด
ของความขอความช่วยเหลือครับเอฟ
นึกว่าเกิดอะไรขึ้น
ซี
อืม
กับช่องนะครับผม
แม่ก็อยากขอความช่วยเหลือ
ว่า
หนูนะ
อืม โอเคครับ
อืม
ผมสืบน้ำก่อนนะ เอฟ ซี
ก๋วยเตี๋ยวนี้นะเอาไปจ้ำกับปิ้งปลาที่หน้าศาลเนาะ
อืม
ซื้อเอาบ่แจวนะ
เอฟ ซี ผมก็ คนแรกไม่กินจริงเหรอ
ผม
ไอเดียจำแจ่วไหมลูก
ไม่รู้ผมกินอะไรหรือยังผมมันอิ่มๆท้องอยู่
กินให้หมดเช้านี้เด้อข้าวนะ
ข้าวอุ่นบ่
เนี่ยของอร่อย
อุ่นแล้วอุ่นอีกเนาะ
ปลาติดคุก
อุ่นแล้วอุ่นอีกมันน่าเบื่อนะ เหมือนกันโนก็กินข้าวอุ่น
ทำมาครับ
กินเลยกับตานพี่กินแล้วกินแต่เช้า ออมหอยจุ๊บ
อืม
อ๋อ
ยุบหอยด้วย
อืม
แหมอือหือ
ออมหอยจุ๊บ ผูมาไปซอยลุงเฮ็ดเวียก
คนชอบไม่จุบหอย
อ๋อเดี๋ยวผมผมกินข้าวอยู่
อ๋อกินขึ้นมาทันที
หิวข้าวทันที
แล้วแต่โตแล้วเรื่องของโตบ่เกี่ยวกับฉัน
อยากกินน้ำ เราจะไปทางนู้น
ไม่ ไม่เกี่ยวกับฉัน
ขอบคุณค่ะ
ของอร่อย
เอาไปหาคิวให้แม่หน่อยนะ
โอ้แขนเนาะ
แม่ฟังโฆษณาก่อน
แขนแขนแขน
คับแค้นมานานวันคืนที่เลวร้าย
แค้นหมายถึง ต้องชำระคืนบ่ หรือว่าติดคอ เอาไป
มาครับ เอฟ ซี มากินด้วยกันนะครับ บรรยากาศสุดอบอุ่นนะทานมื้อเช้าด้วยกันเหมือนเดิม
ไม่อุ่นแล้วเหรอ
น้องไอเดียก็กินอย่างอร่อยอร่อยนะทุกท่าน
ใช่บ่ดี กิน
ดูซูมปากน้องไอเดียหน่อย
กินกี่ข้าวคำเยอะขนาด
เอาเคี้ยวเคี้ยวคำใหญ่ๆให้พี่กับ
เบิ่ง
อื
จนสวด
ม
ฝากน้องน้ำดาวด้วย กินคำใหญ่ๆเหมือนพี่ จะได้โตไวๆ ฝากน้องนับดาวกับน้องกัปตัน
เดี๋ยวก็โต
ฮะ ขายาวๆเหมือนพี่ ไม่คิดว่ามันจะขายาวได้ขนาดนี้เนาะไอเดียเนาะ
ก็จะกลับไปเรียนหนังสือนั่นเนาะไอเดียเนาะ วันนี้ก็ พรุ่งนี้ก็ไม่ได้เห็นหน้าไอเดียแล้วเนาะ
ไอเดียกลับไปอยู่กับยาย ตามอัธยาศัย
ที่เปิดเทอมนะบายเด้
สิเอามือก้อนแม่คานเบอร์ส่งหน่อย
บ่
วันสุดท้ายของน้องไอเดียที่จำปาดง
ชิมือชิมือเรียนแล้วสิเปิด
เทอมหน้าเจอกันใหม่
ปิดเทอมหน้าเจอ
เทอมแล
ปิดเทอมหน้า
กันอีก
้ ว
อ่ะโอเคครับ
นี่ก็สิเปิดเทอมแล้ววันนี้กันนะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
วันที่สองไปไหนนะ
ทัศนศึกษา
เขามีทัศนศึกษาด้วยนะ
โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ ผมก็ประมาณนี้เช่นกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องโกโก้ไลฟ์ด้วยนะครับ
อิ่มเลยบ่อิ่มกับปั๊ก
ทำไมปลากระป๋องเราเนื้อเหลือแต่น้ำหมด
ตันน่ะมันไม่ยอมกิน อุตส่าห์ตกลงกันไว้ซะดิบดีว่าตัวเองกินตอนเด้อ
ไม่รับข้อตกลงไง
มากินด้วยไหม หนูป้อน
พี่เรียงกับพี่เจนคงกลับถึงบ้านดึกเนาะเมื่อคืน
ใช่ปะ
เอามาอีกแล้วเหรอเอ้ย
มันยืนอยู่ใกล้กระติกน้ำมันจะเป็นแบบนี้แหละกับตัน
เอาให้พี่กินนะ
เอาอีกไหม
ไป เอา
กินทันได้อิ่มอยู่
นึกว่าบางอายอิ่มแล้วเนาะ
ทันได้อิ่มเนาะเหงื่อบักอายอิ่มก่อน
โอ้แม่ดานึกว่าสาวซ้ำน้อย หมื่นเก้าจนเยอะเบิ้งแม่ดาคือสาวซ้ำน้อยหลบลูกไวขนาด เนี่ยเราแต่งตัว
ประมาณนี้
นะคะ